พ่อบอกว่าไงเรื่องถุยน้ำลาย
หนูอยากถุยน้ำลายอย่างเดียว
หืม
อยากถุยน้ำลาย
หนูอยากถุยน้ำลาย พ่อบอกว่าไงคะ พ่อบอกว่าหนูว่าไงคะลูก พ่อบอกถุยน้ำลายได้ไหม
จะถุยน้ำลายได้
ถุยน้ำลายได้ไหมคะไหนบอกแม่ซิ
จะถุยน้ำลาย
ถุยน้ำลายแล้วมันเป็นไงลูกถุยน้ำลายแล้วมันเป็นไงคะ
จะถุยน้ำลาย
ถุยน้ำลายแล้วมันเป็นไงคะ ถุยน้ำลายแล้วคนอื่นก็จะไม่ชอบใช่ไหมคะเพราะน้ำลายมันสกปรกใช่ไหมลูก
หนูอยากถุยน้ำลายอย่างเดียว
หนูอยากถุยน้ำลายอย่างเดียวแต่พ่อเคยสอนไว้ว่าถุยน้ำลายเนี่ยทำให้คนอื่นสกปรกคนอื่นก็จะไม่ชอบใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะนิยาจะไม่ทำอีกเนาะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
อยากจะถุยน้ำลายอย่างเดียว
อยากจะถุยน้ำลายถุยน้ำลายแล้วมันเป็นไงลูกไหนหนูบอกแม่สิ
อยากถุยน้ำลาย
ถุยน้ำลายแล้วเป็นไงคะบอกแม่ก่อน บอกแม่ก่อนถุยน้ำลายแล้วเป็นไงคะ
อยากถอดจับอยากกินนม
อยากกินนม ที่นิยาถุยน้ำลายเพราะว่านิยาง่วงนอนใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูกใช่ไหมจริงๆแล้วนิยาไม่ได้อยากถุยน้ำลายใช่ไหมคะ ต่อไปนิยาก็จะ ต่อไปนิยาก็จะไม่ถุยน้ำลายแล้วเนาะแม่ไม่ว่านิยานะคะแต่คราวหน้าถ้านิยาถุยอีก
อยากถุยน้ำลายอย่างเดียว
มันเป็นไงไหนบอกแม่สิถุยน้ำลายแล้วมันเป็นไงมันเป็นไงไหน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 แม่ดูแม่ดูดิเนี่ยถุยน้ำลายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยืดอยู่ที่คอเสื้อเนี่ยก็ไม่สวยเลยใช่ไหมคะเนี่ยดูสิดูสิใช่ไหมคะมันก็ไม่สวยใช่ไหมไหนยิงฟันสิคะ ยิงฟันดิ เห็นไหมคะ คราวหน้าเราไม่ถุยแล้วเนาะมาจุ๊บจุ๊บกัน
เอาไม่เอา
มาจุ๊บกับแม่หน่อย
ไม่
ไม่จุ๊บก็ได้โอเคแต่คราวหน้าไม่ถุยน้ำลายแล้วนะคะ
ถุยอีกถุยอีก
ถุยอีกไหม
ถุย
ถ้าถุยอีกนิยาจะโดนอะไรไหนบอกแม่สิ
เอาถุยน้ำลายอย่างเดียว
อยากถุยน้ำลายถ้าคราวหน้าถุยน้ำลายอีกพ่อจะทำอะไรคะ พ่อทำอะไรคะ กลัวเปล่า ถ้านิยาทำอีกเนี่ยต้องบอกแม่ก่อนว่านิยาถุยน้ำลายทำไม นะคะ
อยากกินน้ำ
ว่าไงลูก
อยากกินน้ำ
อยากกินนมแล้วเนาะคราวหน้านิยาไม่ถุยน้ำลายแล้วนะคะถ้านิยาจะถุยน้ำลายเนี่ยต้องบอกแม่ก่อนนะ โอเคไหมคะ นิยารักแม่ไหม รักรักพ่อไหมรักจุ๊บจุ๊บเนาะ